เขาหล่อเขาหล่อด้วย เขาหล่อมาก เขาควรเป็นแฟนหนูอะ หรือเปล่า หรือว่าเจ้าบ่าวหนู
สวัสดีค่ะ หมายเลขสี่ นางสาวชะนันชิดา พระบดินทร์หินแก้วแววฟ้ามหาไพลินสินทรัพย์แวววับ แพรวพัสสารัตนาวิลามาศ
เลิกเล่นละครแล้วค่ะเดี๋ยวเล่นตลก คือกว่าที่พี่แต้วจะได้แต่ละคลิปนี่คือก็ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอยู่นะ
<laughs> นึกว่าสามสี่วัน
บูก็เล่นบ้าง
<laughs> ผลงานทาง TikTok
คือบูมอะเต้นไม่ได้อะไรพวกเนี้ยที่เกี่ยวกับดนตรีอะไรอย่างเงี้ยที่คนอื่นเขาทำแซ่บๆแบบอย่างคุณพี่แต้วเนี่ยทำไม่ได้บูก็จะหาแบบ คือเป็นแบบคำพงคำพูดอะไรอย่างเงี้ยมาพูดตามขำๆเออใช่คือเหมือนแบบเราจะชอบเล่นแค่ก่อนนอนเท่านั้นนะคะแต่ในระหว่างแบบ
ตลกตลกอืมอืม จริงเหรอเหมือนเล่นทั้งวันเลยนะ
ก่อนนอน อ๋อเหรอเหรอ
ตั้งแต่ cover มาเหรอคะก็น่าจะเป็นแบบที่พูดใต้อะไรอย่างงี้มั้งอันแรกๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่ทุกคนเคยเป็นเหมือนเราไหมแบบเวลาที่เราขับรถอยู่บนถนนดีๆใช่ไหมแล้วมันก็จะมีรถเครื่องประเภทหนึ่งที่แบบมันท่อดังพอมันขับผ่านเราไป มันก็จะเบิ้ลรถใส่เรา คือเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันต้องเบิ้ลทำไมพวกปันเนียนคือแบบโชว์ทำพี่พอได้เออคือแบบเราขับรถอยู่เพลินๆนั่นคือแบบเราตกใจไม่แปลงเหลาเข้ากูก็บุญแล้วเข้าใจไหม
เราแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาค่ะ <laughs> เพราะว่าเราอยากเป็นหนึ่งในดาว มีดาวเยอะมากค่ะจริงๆ ก็ดีใจค่ะฝากติดตามผลงานทาง TikTok ด้วยค่ะ